อ่ะก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับ เช้าวันที่ 22 นะครับ ก็ HD สามัคคีสตาร์นะครับผมก็มีมาฝากเหมือนเดิม แนวทางของเมื่อวานนี้มี อันไหนมาบ้างนะครับ HD เมื่อวาน 67723 นะครับ หลุดนะครับ สามัคคี สามัคคี 2813 เข้าเด่น 2 28 นะครับ แล้วก็ 13เข้า 13 ตัวเจาะนะครับ โอเค เด่นมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนลาวสตาร์เมื่อวานผมมองว่าอาจจะเบิ้ลนะ เห็นไหม 46 477 นะครับ แต่ไม่ใช่เบิ้ล 00 ที่ผมมองไว้นะครับ 0011 มาที่ 77 นะครับ กะไว้ว่าเขาอาจจะเบิ้ลนะ เบิ้ลจริงๆนะครับ แต่ ในตารางไม่มีสักตัวนะ เมื่อวานก็เขาเทศูนย์นะเมื่อวานเทสูตรหมดเลย 8 9 10เทสูตรยอมรับว่าเมื่อวานเขาเทสูตรไม่มาสักตัวเลยในตรงนั้นในสูตรที่ผมทำ 3-4 สูตรไว้นะครับสำหรับลาวสตาร์ มาดูกันวันนี้ น่าจะกลับมาเดินต่อนะครับ มาดู HD ก่อน HD เด่นที่ 7 กับ 8 นะครับ ตัวเจาะ 7 6 7 8 7 9 ครับ 8 6 8 9 ครับ 8 6 8 9 หัวเบิ้ลจัง 7 5อ่ะ3ตัวนะครับ 6 7 8 เลขเรียงไปกันแล้วกันนะครับ 6 7 8 7 6 ตัวเดิม 7 5 7 8 7 9 ครับ ถ้าเบิ้ลก็คือ 7 7 8 8 นะครับ สามัคคีวันนี้จะเด่นที่ 9 กับ 0 นะครับ ตัวเจาะ 95 96 97 05 06 07 3 ตัวนะครับ 295 ครับ เน้น 9 นะครับ 95 96 97 นะ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ผมให้เด่นไปที่ 5 กับ 6 นะครับ ตัวเจาะ 52 53 54 62 63 64 แล้วก็ 65 นะครับ 3 ตัววางไปที่ 563 นะครับ เน้นที่ 6 6 3 6 4 ตัวเดิม 54 65 53 ครับ ทีนี้มาดูเลขในตาราง ในตารางก็จะมี 6 มี 5 มี 2 มี 3 มี 4 นะครับนะ ก็ลองจับวินดูนะ ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับใครที่ตามน่าจะกลับมาเดินเมื่อวันหลุดนะครับ โชคดีครับ